สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง การอ่านคำในมาตรากมกันนะคะ ค่ะคำในมาตรากมก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ สามสิบ นะคะ แล้วเรามาฝึกอ่านกันนะคะ ตั้งแต่คำว่ามะขาม ความคิด จนถึงคำว่าอดออมนะคะ
ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำในแม่กม ตีขิม ชุมนุม มูมมาม โคมไฟ มอมแมม มะยม คำราม ยอมตาม มะขาม
นี้การอ่านออกเสียงคำในมาตรากมไม่มีการบ้านนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกอ่าน คำนะคะ แล้วในคาบสี่ให้หนูส่งคลิปวิดีโอ ตั้งแต่คำว่ามะขามความคิด จนถึงคำว่าอดออม ให้คุณครูนะคะ ส่งในไลน์ห้องเรียนนะคะ